กับสวัสดีเบิดสุขุสุคนมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวคำ นาโมงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิ มาอัปเดตบ้าน สาวเหมียวสายลุยเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศก็บ่ายโมงแล้วพี่น้อง มีหยัง เบิ่งมาชมกันมามาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ มาแล้วบ่ สาวเหมียวมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็ฮอด โอ้ตอนนี้ก็บ่าวคำก็กำลัง จัดการเมนูถ่าเพิ่นเนาะพี่น้องก็คือแบ้พี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง
ไปเกลือใช่ไหม
เสร็จสัตว์แล้วพี่น้องกำลังสิคั่วพี่น้อง
ไปเอาเลือดที่แหนพ้น
โลละสามพัน
ก็เดียวก็เกลือจะได้เตียง
เนี่ยไปเอามาอีรอเห็น
มันใหม่แต่โคตรพี่น้องเอ้ย
เผาใหม่
เอาใหม่โพด กำลังสิ
เนี่ยเกลือดูเตียง
คั่ว
เนี่ยมาแล้ว
จะมาทำเบิ่งจะชมกันเนาะเนาะ อีกรอสักพัก
ไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง อันนี้เป็นกุ๊กพิเศษพี่น้อง โคแบะ ขัดได้พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสาวเหมียวสายลุยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ขักนี่เว้ย เหลืองเนาะ เหลืองงามเลย คนเรียนมัน โอเค
แล้วก็จะสีกออกสีก
ตอนนี้กำลังกาหนังพี่น้องเลย
เก็บแบบสายหู
ฉีกบ่ บ่ข้างบ่เคยจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
กระซ้ำจะไว้ได้ใช้เอากระซ้ำในพอมึง เปิดหน้านะครับไอ้นี่เปิดหน้าให้พ่อจะนี่เปิดหน้าให้พ่อ
หมดแล้ว
ป้าเกิดมีแต่ขี้ฝุ่นกัน
ผ่านคนเครื่องมาเนาะ
ตอนนี้ก็หักก็ได้ กำลัง คั่วกันนะพี่น้องให้ร้านเป็นตะกล้องให้ หากภาพบ่ชัดเจนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพิ่นก็มาฮอดมาถึงเนาะ
ตลาดดงลงมา
อันนี้คือญาติเพิ่นที่มาแต่เมืองนอกเนาะ อันนี้
ทางดี
สองคนผู้หญิงนี่
ทุกคนไปเป็นบ้านแค่บ้านแค่ยังมีลัดกิ้วไปนี่โลก
มาเพิ่นก็เลยซื้อแบะมาเลี้ยงกันเนาะ
ตั้งแต่บ้านนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านนี้จะไปยัง เฮานี่
ให้ถ่ายให้ชี้เบิ่งชี้ใกล้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอีกสักพักจังเบิ่งใหม่เนาะบ่าวคำก็สิได้เฮ็ดกินต่ออีกพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นสิได้กินถ้าเบิ่งถ้าชมกัน
ลูกว่ามา เอามีดมาเลยมา
ตอนนี้กำลังเข้าขั้นตอน
ไปยัง
ที่ได้
พี่กับหัวบ่มีบ่ มีมีแต่เอื้อนบ่คง
ได้ซอยซอยจุให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ป่นแล้วเรียบร้อยหัวมีเบิด
ตอนนี้เพิ่นกำลัง ซอยตับหวานพี่น้องเอ้ย
มีแต่อัน ยามสิเฮ็ดกินแล้วก็ขวาง พอได้จีบ่ได้ปั๊บปกปกปกเลย บ่มีเลย
ตับหวานก้อยหนัง
ไผปลายใส่เดียวนี่
นี่ก็เพิ่นผู้มานำร้านเพิ่นเนาะ ถาย่างแป๊บหนึงพี่น้องเอ้ย สบายดีวัตถุหมองทุกบ่อยพี่น้องแม่บอกไก่
สบายดีพี่น้องเอ้ยทางเขาจานปักพี่น้องเอ้ย
สายปรุง ถ้าปรุงตอนอบเนาะ เอาอย่างเงี้ยถ่ายทำให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อให้เพิ่นกินแบบ เดือดแป้งพี่น้องถ่ายไกลเอาเนาะ โอ้แซ่บดีพี่น้องเบาข้ามครั้งแรกในชีวิตได้กินนี่ แบบเพิ่นกินนะ
แน่นนะ
แซ่บแซ่บ โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำเพิ่นเด้อ แซ่บๆนำกันเนาะอยู่เฮือนสาวเมียวสายลุย สายเดี่ยวพี่น้อง
ไม่ใช่เป็นว่าเราจะเกิด ย่อมือเบิดมือ
ทางนี้ก็กำลังย่างพี่น้อง ย่างเผาหัวน้ำ
เออไม่ได้มีประเด็นเลยใส่ในไม่เพียนะประเด็นมาตั้ง
ตัวนี้เห็นแน่ตัวนี้เอาไว้เอาไว้ก่อนบ่บ่สำคัญเนาะ
ก็มันได้แนวใดเด้ขอก็ยัง
ฮะ สำคัญเฮาเฮามีคำว่ามีแต่สวดลูกน้องเลยแหละ
ประเด็นมาตั้ง
เออ ต้องถามมึงก่อนเฮาเพราะเฮาบ่เคยกินเด้
น้ำโบปั่นเนาะ
ไปได้ผล
จอกน้ำเฮาเด้อ กินแต่เป็นข้าวประเทศ หากินน้ำนายได้ป่ะในเฮานี่หากินน้ำนายโลด
เออ
บ่แม่นบ่แม่นเห็นผมแน่หรอกนะ เพิ่นมากประเดะเพิ่นมาก
พาพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมเนาะเจ้าเพิ่นผู้มาแต่เมืองนอกเนาะ
แล้วก็ได้
สักแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวบ่คำก็สิได้มาเฮ็ดกินต่ออีกพี่น้องเอ้ย สบายดี <laughs> สบายดี ขออนุญาตเด้อ เด้พี่น้อง อ่าสบายดีสบายดี
สบายดี
ตำกันที่ของเรา
เอาเอาเลยเลยข่อยยังเฮ็ดกินให้กินก่อน ขออนุญาตเด้อ
คนให้กิน
ขออนุญาต
ใช่ใช่คนเราไปกิน
ใส่โลดใส่ ใส่ไปนี่แล้ว
โดยโดยโดย
กำลังที่สองคนที่มันกับเตียง กำลัง
เข้าไป
โดยโดยหลังหลังหลังแรกหลังพุ่นละ ยังบ่แล้วคักเคลื่อนกันเลย
คือว่าส้นส้นเดียวนี้มันไอ้น้องกันหมด
แม่นเว้ย
โดย
อันนี้ก็ลูกสาวเพิ่นนี่อันนี้ก็ลูกชายแม่นี่ พาร้านมานี่ก็ลูกสาว
ไปพี่น้องมาพี่บัดนี้ มาโซนกัน เจ้าหน้าที่กูก็ลืมเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็ อันอันโพนมันนี่เขาเสียได้โพนมันนี่ บ่ บ่น่ะ อันโพนมันนี่เขาเสียได้ ต้มเอาบ่ โอ้ คือบ่ฮู้แล้วจะถามว่าคันว่าสิต้มเอาไว้คันว่าบ่ต้มข่อยจะคั่วแล้วล้างให้นะ ต้มไว้เนาะ โอ้เพิ่นต้มเพียพี่น้องเป็นตาอยากเป็นตาแซ่บดีเพียเนาะ ผักลีนี่
ปะในแค่ไทยหลังผักหอมค่ะ ไทยหลังผักหอม
เหนียว
ดราม่าให้ในผักหอม
ตอนนี้เพิ่นสิย่างแป้งแป้งนมพี่น้องเอ้ย
เอาก็ตองนี่เด้
แป้งนมแบะแบะมัน ซีนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
จับแต่มันทอด
ถือว่าแบะตัวนี้ถือว่าซีนเรือ เรือโตเลย
มันปะตองปลาเด็กมันห่างนะ เอาอยู่บ่
ห่างก็ได้อยู่
เอาบ่
ใครกับบ่ตอง
เสียงเลย โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดเจียวตับหวานพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาโซนกัน
จะเจียไปเห็นยังก็ ใส่เจียวเจ้าบ่ ให้ไก่เจ้าบ่
ฮะเอออันผงเหี่ยวมัน
มันใหม่เลยติ
ไปไก่ผงเหี่ยวมัน มีมือกล้องพี่น้องเดียวก็ถ่ายเองเห็ด กินไปน้ำเนาะ
พวกเขาซื้อเขาจะหาซื้อเดี๋ยวมัน
อืม
ที่มันล่า
นี่แหละ สาเหตุ
สูตรแจ่วเพิ่นพี่น้อง แจ่วตับหวาน โอ้ยสีเติมคักเลย สีเป็นตะกินขนาดเลย โอ้ยถ่ายแคปไว้ก่อน
ขนาดนั้นก็ใช้ข้าวได้นึง
อ่า
ถ้าว่ากินข้าวกินละกินเท่าไหร่ก็ข้าวกันมันมันอยากมาเนาะ ได้เรียบร้อยแล้ว มาจากเป็ด เป็ดยังบ่มา เอาขวด เป็ดยัง
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องส่องบ่าวคำนาโมง
สั่งอยู่เพื่อนห้าว่าอีหยังก็บ่มีเลยเขาเตรียมมาให้เขาจะดอกว่าเงินเขาบ่เคยขาดจักเทื่อ
นี่คือคลิปแรกของบ่าวคำเนาะ
แบ่งอีกแบ่งไปอีกแบ่งไปอีกแบ่งไปอีกนายเอ้ยแบ่งไปอีกแบ่งไปอีกเออพอแล้ว ตลอด
ไปไปไป
ใส่กระซ่าเลยเนาะ
อู้ได้กินไปได้กินเอานี่ก็จะได้จบคลิปน้องพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคำเด้อพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ สบายดีทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ